ให้วันลอยกระทงแล้วพาที่ไหนคะเนี่ย
พามาหาคู่ลอยกระทงค่ะ
หรอ
ณคลองโอ่งอ่างนะคะ
งานลอยกระทงนะคะจัดเป็นปีที่3แล้ว
ก็คือเขา modify เขาแก้ไขเขาปรับปรุงตรงนี้แต่ก่อนมันคือสะพานเหล็กนั่นแหละ
เป็น street art
ใช่เขาก็จะมี paint นะคะก็จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคลองโอ่งอ่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าที่นี่เขาทำอะไรยังไงกันบ้างเป็นวิถีชีวิต
แรกๆอ่ะบริเวณนี้เป็นย่านการค้าขายเครื่องปั้นดินเผาก็เลยเรียกว่าโอ่งอ่างคลองโอ่งอ่างเป็นที่มา นอกจากเป็นถ่ายรูปแล้วมีของขายด้วยนะยิ่งช่วงเทศกาลนี้นะคะก็คือเริ่มเปิดตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ของกินอร่อยนะ อืม
ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ
ถ้ามานะคะอันดับแรกคือชาร์จแบตให้เต็มก่อนแต่งตัวให้สวย แล้วก็มาถ่ายรูป
สวยอย่างนี้พอได้ไหมคะ
แล้วเราก็จะมาถ่ายรูปกันได้แบบว่า happy
คือไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวสวยเลยอ่ะปกติก็แต่งแบบนี้ชีวิตประจำวันมากๆเลยไม่บอกว่าจะพามาที่ไหนอ่ะ
ขนตาหลุดนะคะ อย่าลืมนะคะขึ้น MRT สถานีสามยอดขึ้นทางออกที่1นะคะจะเจอจากคลองโอ่งอ่างแล้วข้าวรถมาที่ได้เหมือนกัน
คุณต้องหาที่จอดตามห้างเมกะ
จอด เมกาอยู่ตรงเมกาพลาซ่านะคะแถวแถวไชน่าเวิลด์
เมกะ ใช่
ตรงพาหุรัต
จอดที่ดีโอก็ได้
ที่พาหุรัตนะคะแต่ว่าไม่สะดวกก็คือนั่ง MRT มาง่ายสุด
งานวันลอยกระทงปีนี้ 2563 จัดเป็นปีที่ 3 อ่ะเขามี สโลแกนนะคะสโลแกนว่าอะไรเนาะสโลแกนว่าอะไรเนาะอะไรจันสะพัง
หืม หืม <laughs> จำได้แต่จัน เริ่มต้นยังไงวะลืมแล้ว
เอาสโลแกนก่อนสิ จันสะพังจันริมคลอง
งามสะพรั่งจันริมคลองเห็นไหมชื่อออกจะยาวนิดนึงนะคะ
นี่ไงเรามานั่งอยู่ริมคลองอ่ะก็เป็นงามสะพรั่งปะล่ะงามสะพรั่งปะล่ะ
ก็จะแบ่งออกเป็น5โซนเนาะเพราะมันก็จะเป็นล็อกของแต่ละสะพานใช่ไหมที่เป็นทั้งหมด5สะพาน
ใช่
ก็จะมีอะไรนะชานแชะ
ชันแชะ
ชานแชะคือสำหรับถ่ายรูป
ถ่ายรูปเพราะว่าเขาปรับเป็น street art
อ่าฮะเขามี paint street art
เนาะ จุด ถ่ายรูปเยอะเลย
ชานที่2 ชานช็อปมีก็มีร้านค้าให้ช็อปตรงนู้นเราเจอไปแล้วจะเป็นของแบบว่าเยอะแยะมากมายหลายอย่างให้ช็อปกันทั้งแบบว่าทั้งเป็นแบบว่าของที่เป็นทางฝั่งตลาดอินเดียฝั่งจีนอะไรอย่างนี้เนาะ
ชันช็อป ใช่ ใช่พวก DIY
หลายอย่างเหมือนกัน
ชั้นชิม
ชันชิมสำหรับกินอันเนี้ยของชอบนะคะมีเยอะเหมือนกัน
ถ้าอร่อยก็กินเลยก็ได้ไม่ต้องชิม
<laughs> แล้วก็ชาน
ชันวัฒนธรรม
อ่าฮะเป็นศิลปวัฒนธรรม
ใช่เพราะว่าประวัติศาสตร์ของคลองโอ่งอ่างเนี้ยมีมายาวนานเลยตั้งแต่สร้างกรุงเทพมหานคร
ของ อ่าง อ่าฮะ ชานสุดท้ายชานเรือน
ชานเรือนเพราะอะไร
ชานเรือนก็จะได้เห็นบ้านเรือนเขา
บ้านเรือน
ซึ่งบ้านเรือนก็อยู่ริมคลองก็จะมีลักษณะการเป็นแบบ
สองฟากฝั่ง
บ้านเก่า ก็จะมีตึกเก่า
ใช่
ตึกบ้านเก่าแล้วก็จะมีการแบบปรับปรุงขึ้นบ้าง แต่ว่าก็ยังคงกลิ่นอายความที่มันเป็นแบบบ้านเรือนในสมัยต้นๆรัตนโกสินทร์อยู่นะคะ มันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่เลยเนาะก็เป็น5ชานที่มาที่คลองโอ่งอ่างนี้ในงานวันลอยกระทงของปี 2563 นะคะ
สรุปย่างสโลแกนงานเนี้ย
งามสะพรั่งจันริมคลอง
งามสะพรั่งจันริมคลอง
งามสะพรั่งจันริมคลอง